สวัสดีครับมาต่อกันที่ข้อ 15 นะครับเขาบอกว่าซื้อบัตรอวยพร มาร้อยละเห็นไหมครับแสดงว่า100ใบ นะครับ100ใบ125 บาท ดังนั้น1ใบเท่าไหร่ครับก็100มาหาร 1.25 บาท ถ้าคูณ100ปุ๊บก็จะได้125พอดีนะครับทีนี้เขาบอกว่าขายได้กำไรโหลละ3บาท โอเคผมจะเอาตรงนี้มาคำนวณก่อนนะครับ โหลหนึ่งก็คือ12ใบถ้า1ใบเท่าไหร่ครับ1.25 12ใบ12ใบก็12ไปคูณ12 5เป็น60ใส่0ทด6 12 2เป็นเท่าไหร่ครับเป็น24 30ใส่0ทด3 12 1เป็น12เป็น15นะครับทศนิยม2ตำแหน่ง แสดงว่า12ใบเนี่ย ขาย15บาท แต่เขาบอกว่าขายได้กำไรโหลละเห็นไหมครับ โหลละ3บาทแสดงว่า12ใบขายเท่าไหร่ครับ12ใบ ขาย18บาท เขาบอกว่าจงหาว่ากำไรกี่เปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ โอเค กำไรกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เลข100ใส่เข้าไป ถ้าทุนเท่าไหร่ครับทุน15บาทเห็นไหมครับทุน15บาท ได้กำไรกี่บาทครับได้กำไร3บาท ถ้าทุน100ได้กำไร A ทันนะครับ เราก็คูณทะแยงเหมือนเดิมครับ ดังนั้นแสดงว่า A จะมีค่าเท่ากับ3คูณด้วย100หารด้วย15ตัดเลขนะครับ3ตัด เหลือ5 5ตัดเหลือ20แสดงว่าได้กำไรทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 20% ทวนใหม่นะครับข้อนี้นะครับ เขาบอกว่าซื้อบัตรอวยพรมาร้อยละ125บาท ผมก็คำนวณเลย100ใบ คือ125แสดงว่า1ใบก็หาร1ใบก่อนทำไมถึงหาร1ใบเพราะว่าโจทย์เขาต้องการที่เป็นโหลเราก็ต้องคำนวณในส่วนตรงนี้ก่อนนะครับ พอเสร็จปุ๊บนะครับแสดงว่า1ใบเท่ากับ 1.25 ดังนั้นโหลหนึ่งก็คือ15บาทนะครับโหลหนึ่งเนี่ย15บาทลงทุน15บาท ได้กำไรโหลละ3บาทแสดงว่าขาย18บาท ทีนี้ผมก็มาเข้าสมการเพื่อจะหาเปอร์เซ็นต์นะครับ ลงทุน15บาท ได้กำไร3บาท ถ้าลงทุน100ได้กำไร A ทีนี้เราก็แก้สมการนะครับข้อนี้ก็ตอบ 20% นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ